เดี๋ยวมาตีนี่เดียว มึงมาตีนี่กูส่งสายอะไรกูบ่ถนัดวะ กัน มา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 ตีนี่มาตีนี่กูตีมาตีบุญ อีดีเหลี่ยมเด็ดอีดี กูว่ามึงจะเอาขึ้นไหนวะกูเบิดว่าเอาขึ้นนี่ดิ นี่ กูตรงนี้ได้เหลี่ยมมึงกบกู กูวัดบ้านนี่กูวัดกูส่งสายอะไรมาถนัดกู บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวเหลี่ยมเด็ดอีดีเด็ดอีดี
นี่ นี่ว่าอยู่ตัวกูได้อยู่
มันบ่ได้ตัว
ตัวกูมาตีอยู่
อือ
มาครับผมจอมยุทธพนะ กัดของจอมยุทธสองเทียครับเอาขึ้นบ่ได้ครับผม
เบิดปัญญา
เพิ่นว่าเพิ่นเบิดปัญญาครับโอ้ย เดี๋ยวผมสิมาลองตีแทนเพิ่นครับว่าเฮาสิเอาขึ้นได้บ่ครับผมกัดสองเทือครับปลากก็สิประมาณสองกว่าๆนี่นะครับผม นี่ครับช่องน้อยๆครับผมมามาลุ้นไปนำกันครับ เหยื่อกบคือเก่าครับผมแต่ขอเบ็ดที่ใส่ครับแปดโอคู่กาดแข็งครับผม ไปครับลุยครับผม
ผมก็อยากจะรู้กันว่าเทพชโดฉายาที่ได้มาเป็นผู้ฟกบ่
กัดขนาดเก้า
เท้า ฉายานี้คุณได้มาแบบฟลุกๆหรือเปล่าผมก็อยากรู้เหมือนกัน
แต่ว่ามันกัด กัดของจอมหยุดสองเทียครับผม แต่ว่า
ถามผมในคลิปกับ
ปลาสิเก็บบ่เก็บบ่หูครับผม
โบ้ยบ่ท่านวัดถึก
จักแมนบ่แมนว่าตัวกูมาตีอยู่จัก
โบ้ยวัดท่านได้ถึกอยู่ ยกไหนได้ ผมก็สิไปตามทางของผม
เออไปตามทางของมึงไปเข้า กัดแล้วครับผม ตัวน้อยครับ
วัดแห้งเอ้ยกูจะไปปล่อยอยู่เฮ้ย เบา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 
ตัวนี้ยุด ป่ะเออ โอ้ เรียบร้อยครับผม
ไปยังคุณบ้าง โอ้หน่อยแมงครับไงหนึ่ง
โอ้เรียบร้อยครับผม
หัวกูเสย
เอ้ยจอมยุทธเอาขึ้นเมื่อไรครับ เซ็ตเท่าครับผม เท่าเก่าขึ้นได้ครับ ไปไหนจอมหยด เอ้ย แก้วว่าคำ
เดี๋ยว
ว่าแก้วครับผม กลัว ไม่เล็กนะไม่เล็กนะ ไม่เล็กนะครับ เฮ้ยเออ เออ ตะขอเบ็ดเกาะขาเจ้าของแมว อ้าปากที่หำอ้าปาก มับ โอ้สอดกางเกงกูเลยเฮ้ย ตะขอเบ็ดเกาะขาเจ้าของครับผม ถ้าเขาสีโซ่ปลาสีโซ่ใดละบาดโซ่แมงทั้งขาทั้งปลาตามยุด ตะขอเบ็ดเกาะ
ขาขึ้นพร้อม
เกาะกางเกงครับผม นี่ครับปลา บ่บ่
แล้วก็เอาเปรียบเทียบกับขาไง
นี่ครับนี่นี่ครับปลา ตะขอเบ็ดมันเกาะกางเกงครับผม นี่ครับโอ้ นี่ครับ เขาเอาขึ้นให้จอมยุทธได้ครับผม ในที่สุดเขาก็เฮ็ดได้ครับ